Fi-27 คือหนึ่งในเครื่องบินที่มีมรดกสำคัญในประวัติศาสตร์การบิน ผสมผสานทั้งความสำคัญทางประวัติศาสตร์และความน่าสนใจทางเทคนิคที่ยังคงดึงดูดจินตนาการของผู้ที่หลงใหลจนถึงทุกวันนี้ บน Tiger Base เราจะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของเครื่องบินลำนี้ ตั้งแต่แนวคิดการออกแบบแรกเริ่มไปจนถึงบทบาทในการกำหนดอนาคตขององค์การรบและการลาดตระเวนทางอากาศ เรื่องราวของ Fi-27 เริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์ด้านความเรียบง่าย ความคล่องตัวและความน่าเชื่อถือในยุคที่เครื่องบินกำลังเปลี่ยนจากเครื่องทดลองเปราะบางไปสู่เครื่องมือสงครามที่ชี้ขาด วิศวกรที่สร้างแนวคิด Fi-27 ต้องการสร้างเครื่องบินขับไล่ที่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวในระยะประชิด พร้อมความแข็งแรงพอสำหรับปฏิบัติภารกิจที่ยาวนาน โครงสร้างตัวถังของเครื่องบินถูกออกแบบให้เบาแต่แข็งแรง ทำให้สามารถไต่ระดับได้เร็วและเลี้ยวได้แคบ บน Tiger Base เราจะวิเคราะห์ว่าการใช้วัสดุและนวัตกรรมโครงสร้างใน Fi-27 ทำให้มันแตกต่างจากเครื่องบินอื่น ๆ ในยุคนั้นอย่างไร นอกเหนือจากการออกแบบแล้ว Fi-27 ยังมีเอกลักษณ์ในฐานะเครื่องบินฝึกและเครื่องบินรบ นักบินหลายคนที่ภายหลังได้ขับเครื่องบินขับไล่ที่ล้ำหน้ากว่า เริ่มต้นจากการฝึกกับ Fi-27 ทำให้มันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างการฝึกหัดกับความพร้อมรบจริง มันจึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่เป็นขั้นตอนสำคัญในชีวิตของนักบินนับไม่ถ้วน ซึ่งเราจะนำเสนออย่างละเอียดใน Tiger Base หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของ Fi-27 คือเครื่องยนต์แม้ว่าในมาตรฐานภายหลังมันจะไม่ได้ทรงพลังที่สุด แต่กลับมอบสมรรถนะที่สม่ำเสมอและไว้วางใจได้ นักบินยกย่องในด้านความน่าเชื่อถือทั้งในการฝึกและในภารกิจรบ ทำให้มันถูกมองว่าไม่ใช่เพียงเครื่องบินทดลอง Tiger Base จะพาคุณสำรวจว่าความสมดุลระหว่างกำลังและความทนทานนี้ทำให้ Fi-27 รับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไร ในด้านอาวุธ Fi-27 ถูกติดตั้งอาวุธเพียงพอในระดับพื้นฐาน แต่ด้วยความเบาและความคล่องตัวจึงชดเชยข้อจำกัดในด้านอำนาจการยิง มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีด้วยกำลังที่ล้นเหลือ แต่เพื่อใช้ความเหนือชั้นด้านการเคลื่อนไหวและการโจมตีที่แม่นยำ บน Tiger Base เราจะอธิบายรายละเอียดการติดตั้งอาวุธและยุทธวิธีที่สะท้อนแนวคิดนี้ อีกมุมที่น่าสนใจคือห้องนักบินของ Fi-27 ถูกออกแบบให้เรียบง่ายใช้งานสะดวกลดสิ่งรบกวนในขณะสู้รบแตกต่างจากเครื่องบินสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยจอดิจิทัล Fi-27 ใช้มาตรวัดอนาล็อกและการควบคุมแบบแมนนวล มอบประสบการณ์การบินที่วัดฝีมือแท้จริงของนักบิน Tiger Base จะพาคุณดูใกล้ๆว่าคุณลักษณะเหล่านี้ส่งผลต่อการฝึกและสมรรถนะในการรบอย่างไร บทบาททางประวัติศาสตร์ของ Fi-27 ไม่อาจมองข้ามได้มันรับใช้ในกองทัพอากาศหลายประเทศ เป็นทั้งเครื่องมือป้องกันและสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการบินทางทหาร บน Tiger Base เราจะเน้นไปที่ภารกิจและการปฏิบัติการที่ Fi-27 มีบทบาทสำคัญตั้งแต่การลาดตระเวนพื้นฐานไปจนถึงการเข้าปะทะโดยตรง ในเชิงยุทธวิธี Fi-27 ยังสร้างอิทธิพลอย่างมากความคล่องตัวและการตอบสนองของมันบังคับให้ทั้งฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายตรงข้ามต้องคิดกลยุทธ์ใหม่ๆ มันไม่ใช่เพียงเครื่องบินแต่เป็นครูผู้สอนการต่อสู้ทางอากาศแบบใหม่ Tiger Base จะนำเสนอคำบอกเล่าของนักบินที่เรียนรู้บทเรียนสำคัญจากการขับหรือเผชิญหน้ากับ Fi-27 เมื่อเวลาผ่านไป Fi-27 ก็กลายเป็นรากฐานให้กับการออกแบบเครื่องบินรุ่นถัดมา โครงสร้างและคุณลักษณะอากาศพลศาสตร์ของมันมีอิทธิพลต่อเครื่องบินขับไล่รุ่นต่อต่อมา Tiger Base อธิบายถึงสายวิวัฒนาการทางวิศวกรรมที่ย้อนกลับมาสู่ Fi-27 แสดงให้เห็นว่าบทเรียนจากมันถูกส่งต่ออย่างไร แม้จะถูกปลดประจำการในที่สุดแต่ Fi-27 ยังคงเป็นที่นิยมในหมู่นักประวัติศาสตร์การบินและผู้ที่ชื่นชอบการบูรณะ เครื่องบินที่ออกแบบอย่างเรียบง่ายทำให้สามารถสร้างจำลองหรือบูรณะได้จนทุกวันนี้ Tiger Base จะพาคุณไปดูการสร้างใหม่ในยุคปัจจุบันและความหลงใหลของผู้ที่ทุ่มเทรักษามรดกนี้ไว้ ในพิพิธภัณฑ์การบิน Fi-27 มักถูกจัดแสดงเป็นชิ้นสำคัญของประวัติศาสตร์เครื่องบินขับไล่ยุคแรก ผู้เข้าชมต่างทึ่งกับโครงร่างที่เพรียวบางและขนาดกระทัดรัดของมัน Tiger Base จะพาคุณไปชมการจัดแสดงเหล่านี้และเรื่องราวที่ภัณฑารักษ์บอกเล่าเกี่ยวกับ Fi-27 นักบินที่เคยขับ Fi-27 มักบันทึกความทรงจำอันดีเกี่ยวกับการบังคับเครื่อง หลายคนบอกว่ามันเป็นเครื่องที่ให้อภัย ขับง่ายตอบสนองไว และสนุกในการบินเมื่อเทียบกับเครื่องที่หนักหรือไม่สมดุลในยุคเดียวกัน Tiger Base จะวิเคราะห์บันทึกและบอกเล่าที่ทำให้เราเข้าใจว่าการนั่งในห้องนักบิน Fi-27 เป็นเช่นไร ในเชิงเทคโนโลยี Fi-27 เป็นจุดสำคัญในการพัฒนาการบินแสดงให้เห็นการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องบินโครงสร้างพื้นฐานสู่เครื่องบินขับไล่ที่ซับซ้อนขึ้น Tiger Base จะอธิบายว่าคุณลักษณะเหล่านี้ทำให้ Fi-27 มีความพิเศษอย่างไร โรงเรียนการบินที่ใช้ Fi-27 ถือว่ามันมีค่ามากในการฝึกฝนนักบินใหม่ ผู้ฝึกสอนชื่นชมความสามารถในการแสดงจุดแข็งและจุดอ่อนของนักเรียน Tiger Base จะพาคุณสำรวจบทบาทของ Fi-27 ในสถาบันการบินและผลที่มีต่อนักบินหลายรุ่น ประวัติการใช้งานจริงเต็มไปด้วยเรื่องราวทั้งด้านชัยชนะและความท้าทาย ในบางสถานการณ์ Fi-27 แสดงศักยภาพที่เหนือกว่าแต่ในบางครั้งข้อจำกัดของมันก็ปรากฏชัดเมื่อต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่เร็วหรือมีอาวุธหนักกว่า Tiger Base จะเล่าเรื่องราวทั้งสองด้านเพื่อสร้างภาพที่สมบูรณ์ มรดกของ Fi-27 ไม่ได้จำกัดอยู่ที่การทหารแต่ยังปรากฏในวรรณกรรมศิลปะและภาพยนตร์ในยุคนั้นมันมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าและนวัตกรรม Tiger Base จะพาคุณไปดูว่ามันถูกนำเสนอในวัฒนธรรมสมัยนิยมอย่างไร ในด้านการบูรณะยังคงมีความท้าทายมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการทำให้ Fi-27 ใช้งานได้จริงอะไหล่หายากเอกสารต้นฉบับไม่ครบแต่กลุ่มคนที่หลงใหลยังคงพยายามรักษาให้มันอยู่ต่อไป Tiger Base จะพาคุณเข้าสู่เวิร์กช็อปที่มีการบูรณะเครื่องบินเหล่านี้ ความประณีตในการสร้าง Fi-27 ก็น่าชื่นชมทุกหมุดทุกแผ่นทุกเส้นโค้งบอกเล่าเรื่องราวของยุคที่เครื่องจักรถูกสร้างด้วยทั้งความแม่นยำและศิลปะ บน Tiger Base เราจะนำเสนอรายละเอียดเหล่านี้ เพื่อย้ำว่าการบินไม่ใช่แค่เรื่องวิศวกรรม แต่ยังเป็นเรื่องของความงดงาม ความสามารถในการปรับตัวต่อภารกิจหลากหลายยังเป็นอีกข้อพิสูจน์ถึงความอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะใช้เพื่อการลาดตระเวนการฝึกหรือการรบ Fi-27 ก็สามารถทำได้ Tiger Base จะพาคุณสำรวจบทบาทเหล่านี้และการดัดแปลงพิเศษที่เคยมี ตลอดหลายปี Fi-27 ยังเป็นที่นิยมในหมู่ผู้สะสมและนักทำโมเดล รูปร่างกระทัดรัดและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทำให้มันเป็นที่ชื่นชอบ Tiger Base จะพาคุณเข้าสู่ชุมชนเหล่านี้ที่ยังคงรักษา Fi-27 ผ่านแบบจำลองและผลงานสร้างสรรค์ แม้แต่นักวิชาการการบินปัจจุบันก็ยังคงศึกษา Fi-27 เป็นกรณีศึกษาในวิวัฒนาการของเครื่องบินขับไล่ มันยังคงปรากฏในต